สวัสดีครับวันนี้ครับเราก็จะมา สอน วิธีการทำพหุนามนะครับ อันนี้เป็น กำลังสองว่าจะจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เราก็สร้างโจทย์ขึ้นมาแล้วนะครับ วิธีทำนะครับก็คือ อันนี้คือวิธีแรกของกำลังสองนะครับ ก็คือเปลี่ยนห้าเนี่ยให้มันเป็นกำลังสองเท่ากันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งนะครับกำลังสอง อะไรนะครับที่กำลังสองเราได้ห้านะครับก็คือรูทห้าครับ ต่อไปนะครับก็ทำให้มันอยู่ในรูปของกำลัง ผลต่างกำลังสองนะครับ มันก็จะได้แบบนี้นะครับ โอ้โทษทีเขียนตัวใหญ่ไปหน่อยนะครับ มันก็จะได้แบบนี้ รูทห้ากับ x บวกสอง ลบรูท ห้า เท่ากับศูนย์ครับแบบนี้นะครับ นี่เราก็จะได้คำตอบแล้วครับ ว่าอันนี้ครับตัวแรกนะครับ x ก็จะ มีค่าเท่ากับ ลบ รูทสองลบสอง ลบรูทห้า นะครับกับอีกตัวหนึ่งก็คือ ลบสองบวกรูท ห้าครับนี่คือคำตอบครับ ต่อไปนะครับข้อสอง เรานะครับยังอยู่ใน กำลังสองนะครับแต่ทีนี้นะครับเราจะเปลี่ยน วิธีการนะครับกับวิธีการหานะครับให้มันแตกต่างจากข้อที่แล้วนะครับโดยโจทย์นะครับก็จะเป็น x กำลังสองบวก หก x บวกสองเท่ากับศูนย์นะครับ โดยโจทย์นะครับเราจะไม่สามารถแยกแยกตัวประกอบได้แบบธรรมดานะครับเราจะต้องมีสูตรใหม่ในการแยกตัวประกอบนี้นะครับซึ่งสูตรใหม่นะครับที่ว่านะครับนั่นก็คือ x เท่ากับลบ b บวก รูท b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ นี่คือสูตรนะครับ ซึ่งเราจะมาดูเลยนะครับ b นะครับนั่นก็คือหก ก็ใส่เลยว่าลบหก บวก รูท หกกำลังสองเป็นสามสิบหก ลบ สี่ใส่วงเล็บไว้ก่อนนะครับ a ก็คือหนึ่ง c ก็คือสอง ลากยาวมา ส่วน สอง เอ นะครับ a ก็คือหนึ่งก็คือใส่สองไป ก็หาคำตอบ ก็จะเป็นลบหก ลืมเขียนบวกลบตรงนี้เลย นะครับศูนย์นะครับ คือบวกลบนะครับ บวกลบ รูท สามสิบหก ลบแปด ส่วนสอง เท่ากับ ลบหกบวกลบ รูทยี่สิบแปด ส่วนสอง แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมา ถอดรูทกัน ก็จะเป็น ลบหกบวกลบ สองรูทเจ็ด ส่วนสองนะครับ แล้วจากนั้นก็เอาสองตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ครับสามารถตัดได้ทั้งตัวนี้และตัวนี้นะครับ เราก็ทำการตัดเลย ทีนี้ครับเราก็จะได้คำตอบแล้วนะครับว่า x มีค่าเท่ากับ ลบสาม บวก รูทเจ็ด กับอีกคำตอบหนึ่งนะครับ มีสองคำตอบก็คือลบ สาม ลบ รูทเจ็ดนะครับ นี่คือคำตอบครับ ซึ่งนะครับจะแตกต่างจากข้อที่แล้วนั่นก็คือข้อที่แล้วนะครับ เราจะใช้สูตรในการแยกเป็นตัวประกอบก็คือผลต่างกำลังสองนะครับ แต่นะครับข้อนี้นะครับเราจะใช้สูตรนี้นะครับในการ หาคำตอบนะครับ นี่ครับ ต่อไปนะครับ ข้อสามนะครับ เราจะ มาใช้โจทย์ในชีตกันนะครับวันนึง เราจะต้องแก้ก่อนตะกี้เราทำหนึ่งกับสองไปแล้ว ตรงนี้ก็ต้องเป็น สามอย่างนี้นะครับ โอเค วิธีทำนะครับ อันนี้จะเป็น กำลังสามแล้วนะครับ เรานะครับจะต้องใช้ทฤษฎี หลายๆทฤษฎีมาใช้นะครับ ซึ่ง อ่ะเราจะใช้เป็น วิธีทำใช้เป็นทฤษฎีบทเหลือครับ ทฤษฎีเศษเหลือ นะครับ ซึ่งนะครับเราก็จะกำหนด p ขึ้นมานะครับ จะเป็นตัวแทนของ x นะครับ ซึ่ง วิธีการหา p นั้นหาจากไหนนะครับ เรานะครับจะหามาจากตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ เราจะดูตัวประกอบของตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวประกอบของตัวนี้นะครับ ก็จะมี หนึ่ง ลบหนึ่ง สาม ลบสาม แบบนี้นะครับ ซึ่งผมจะเลือกมาตัวหนึ่งนะครับ ถ้าที่ผมเลือกนะครับ ผมขอเลือกสามครับ ทฤษฎีบทเศษเหลือนะครับ ก็คือการเอาตัวกำหนดพวกนี้นะครับ มาใส่แทน x นะครับ ซึ่งจะทำไงให้ได้ศูนย์นะครับ ก็คือไม่มีเศษเหลือนั่นเองนะครับ ผมขอเลือกสามครับ โอเค p สามเท่ากับใส่แทนไปเลยครับสามกำลังสามลบสามกำลังสองลบห้าคูณสามลบสามนี่นะครับ มาหาคำตอบกันสองกำลังสามนะครับยี่สิบเจ็ดลบสองกำลังสองเก้าลบสิบห้าลบสามคำตอบครับเท่ากับศูนย์แสดงว่าสามตัวนี้ครับเราใช้ได้แล้ว ต่อไปนะครับเราก็จะมาหารสังเคราะห์กันนะครับ โดยเอาเลขหารสังเคราะห์จากจาก p เนี่ยก็คือสามนะครับ มาใส่ก็เขียนเลยนะครับสามและเขียนตัวเลขข้างบนไปนะครับ เป็นหนึ่งลบหนึ่งลบห้าลบสามแบบนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับเรายังจะไม่คูณนะครับ เราก็ย้ายลงมาเลยก็เป็นหนึ่ง หนึ่งคูณสามเป็นสามลบหนึ่งบวกสามก็เป็นสอง สองคูณสามเป็นหก ลบห้าบวกหกเป็นหนึ่ง หนึ่งคูณสามเป็นสามนะครับ ก็จะได้ศูนย์นี่มานะครับ เราก็จะได้ผลหารแล้วนะครับ ผลหารนะครับก็จะเท่ากับ x กำลังสองบวกสอง x บวกหนึ่งนี่คือผลหารครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาแทนค่าเลยนะครับ ก็จะเป็นตามโจทย์ x กำลังสามลบ x กำลังสองลบห้า x ลบสามเท่ากับศูนย์แบบนี้นะครับ ก็จะแยกมาได้เป็น x ลบสาม x ลบสามจากไหนก็คือมาจาก สามพี ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวผลหารของตัวนี้นะครับ ก็ใส่ไปบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์นะครับ นี่ครับหน้าที่เราก็คือเราจะต้องมาแยกตัวประกอบของผลหารตัวนี้นะครับ โดยวิธีการก็สามารถแยกธรรมดาได้เลย เราก็จะเป็น x บวกหนึ่งอันนี้ก็ x บวกหนึ่งซ้ำนะครับ เท่ากับศูนย์นะครับ นี่เราก็ได้ คำตอบนะครับก็จะเป็น x นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ สาม กับลบหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะตอบ ตรงนี้ว่า s นะครับหรือ สมการนะครับมีค่ามีจำนวนสมาชิกนั่นก็คือสามกับ ลบหนึ่ง ครับนี่คือคำตอบ ครับอันนี้สำหรับ ข้อสามครับ ต่อไปนะครับเรามาดูข้อสี่กันนะครับ ซึ่งข้อสี่นะครับก็จะเป็นสมการกำลังสี่แล้วนะครับ ซึ่งครับจะแตกต่างกับกำลังสามไม่มากนะครับ ความแตกต่างนะครับก็คือเราจะต้องเพิ่ม ทฤษฎีบทเศษเหลือกับเพิ่ม หารสังเคราะห์ขึ้นมานะครับ เรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ วิธีทำ ทฤษฎีบท เศษเหลือ ทีนี้ครับเราก็จะดูจากตรงนี้นะครับ ซึ่งนะครับเราจะกำหนดให้ว่าเป็นหนึ่ง เท่ากับ หนึ่งกำลังสี่ลบสี่ หนึ่งกำลังสามบวกหก หนึ่งกำลังสองลบสี่คูณหนึ่งบวกหนึ่งครับ เราก็จะได้หนึ่งลบสี่บวกหก ลบสี่บวกหนึ่งนะครับ เราก็จะมาเช็คคำตอบกันนะครับลบแปดนะครับบวกแปดนะครับ ก็ตัดกันเป็น ศูนย์นะครับ แล้วก็ หาสังเคราะห์ได้เลยหาสังเคราะห์จะเป็น หนึ่งลบสี่บวกหก สี่หนึ่งนี้นะครับ ขีดมา ลงมาตรงนี้หนึ่งคูณหนึ่ง ก็เป็นหนึ่งนะครับ บวกกันเป็นลบสามลบสามคูณหนึ่งเป็นลบ สามนะครับ ได้มาสาม สามคูณหนึ่งเป็น สามลบหนึ่งลบหนึ่งคูณหนึ่งเป็นลบหนึ่งได้ศูนย์ ผลหารนะครับจะมีค่าเท่ากับ ผลหารนะครับจะเป็น กำลังสามครับ ลบสาม x กำลังสองบวกสาม x ลบหนึ่ง แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็มา ใช้ทฤษฎีบทเศษเหลืออีกรอบนะครับ โดยผมนะครับจะใช้หนึ่งอีกรอบ นะครับ จะมีค่าเท่ากับหนึ่งกำลังสามลบ สามหนึ่งกำลังสองบวก สามคูณหนึ่งลบหนึ่ง เท่ากับหนึ่งลบสาม บวกสาม ลบหนึ่งนะครับ มันก็ตัดกันมาเป็นศูนย์ แบบนี้นะครับ ซึ่งนะครับเราก็จะมาหาสังเคราะห์อีกรอบนะครับ ก็จะได้เป็น หนึ่งตรงนี้อ่าหารสองข้ออีกรอบ หนึ่งลบสาม สามลบหนึ่งนะครับหนึ่งลบสาม สาม ลบหนึ่ง ลงมาตรงนี้หนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งเป็นหนึ่ง ไปลบสองลบสองนี่ลบสองเป็นหนึ่ง คูณมาเป็นหนึ่งเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็มาหาผลหาร ผลหารนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ x กำลังสองลบสอง x บวกหนึ่ง แบบนี้ครับ ต่อมาครับเราก็จะมาหา มันตั้งแต่ต้นเลยนะครับก็จะเป็น x กำลังสี่ ลบสาม x ใช่ไหมลบลบสี่ กำลังสาม บวกหก x กำลังสอง ลบสี่ x บวกหนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ นะครับเราก็จะได้เป็น x ลบหนึ่งตลอดเลยนะครับ x ลบหนึ่งตัวนี้ก็ x ลบหนึ่งกับผลหารล่าสุดนะครับก็จะเป็น x กำลังสองลบ x บวกหนึ่ง เท่ากับศูนย์นะครับแล้วก็จะมาหาผลหารล่าสุดกัน ผลหารล่าสุดนะครับจะได้อะไรเอ่ยครับ ก็ได้ x ลบหนึ่งคูณกับ x ลบหนึ่งเหมือนเดิมครับ ดังนั้นนะครับที่หากันมายืดยาวนะครับ x นะครับเท่ากับ หนึ่ง ตอบเลยครับ นี่ครับเซตนี้ตอบ หนึ่งเป็นคำตอบครับ สำหรับข้อสี่ครับนี่คือคำตอบครับ เราก็นะครับก็มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับนั่นก็คือกำลังห้านะครับ ทุกอย่างนะครับทำเหมือนเดิมหมดเลยนะครับแต่กำลังห้านะครับเราก็ต้องมา หาทฤษฎีบทเศษเหลือกันสามครั้งนะครับให้มันเหลือ กำลังสอง แล้วก็มาคิดต่อนะครับ หาสองข้อสามครั้งนะครับก็คือเรามาดูกันเลย ก็จะมีความ advance มากกว่าเดิมนะครับ นี่ครับคราวนี้ เปลี่ยนเป็นข้อห้า อ่าเรามาเช็คเรามาดูข้อนี้กันนะครับ เลสนะครับทำทุกอย่างเหมือนเดิมเลย ทฤษฎีบท เศษเหลือ ซึ่งนะครับตัวนี้ เราใช้อะไรกันดี เราใช้อะไรกันดีครับ ผมขอใช้หนึ่งแล้วกัน แบบนี้นะครับเราก็จะมาหาคำตอบกัน ก็เป็นหนึ่ง ห้าห้า สิบ สิบ ห้า ลบหนึ่งนะครับตัด ตัดกันตัดกันตัดกัน ตัดกันตัดกัน ตัดกัน ก็มีค่าเท่ากับศูนย์ ครับแล้วก็มาหาหารสังเคราะห์กันนะครับจากหนึ่ง ครับ หนึ่ง จะเป็นหนึ่งลบห้าสิบลบสิบ ห้าลบหนึ่ง นี่นะครับ เราจะมาหากันหนึ่ง คูณ ลบศูนย์ ครับผลหาร ผลหารจาก จากตรงนี้ครับก็จะเป็นกำลังสี่ครับ นี่ครับ ซึ่งนะครับตรงนี้นะครับเราสามารถหาสังเคราะห์ได้ต่อเลยนะครับเนื่องจากเราหนึ่งมาแล้วนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งนะครับแล้วก็ หาสังเคราะห์ด้วยหนึ่งต่อเลยครับ มันก็จะเป็นหนึ่ง ลบสี่ หก ลบสี่หนึ่ง นี่นะครับ หนึ่ง คูณก็เป็น หนึ่งลบสาม สามสาม สามลบหนึ่ง คูณก็จะเป็นลบหนึ่งครับได้ศูนย์ แบบนี้นะครับขอแบ่งตรงนี้หน่อย ซึ่งนะครับเราก็จะเอาตรงนี้มาเขียนเป็นผลหาร ผลหารนะครับก็จะคือกำลังสามนะครับ x กำลังสามลบ สาม x กำลังสอง บวกสาม x ลบหนึ่ง ครับ แล้วเราก็ หารสังเคราะห์ด้วยหนึ่งต่อเลยครับ หนึ่งตรงนี้ หนึ่งลบสาม สามลบหนึ่ง นี่นะครับ หนึ่ง ศูนย์นะครับ ซึ่งเราก็ ดูเหมือนเราจะได้คำตอบเดิมอีกแล้วนะครับ ลบสอง x บวกหนึ่ง ครับซึ่งไอ้คำตอบนี้นะครับเราก็ เห็นมาเห็นมันมาหลายครั้งแล้ว ก็เขียนไปเลยนะครับว่ามันคือคือ x ลบหนึ่ง x ลบหนึ่งนั่นเองนะครับเราก็จะมาเขียนสรุปกันอีกทีนะครับ ว่า x กำลังห้าลบ ห้า x กำลังสี่บวก สิบ x กำลังสาม ลบสิบ x กำลังสอง บวกห้า x ลบหนึ่ง ห้า x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์นะครับ และทั้งหมดทั้งมวลที่เราหามานะครับ มันก็จะเป็น x ลบหนึ่งคูณ x ลบหนึ่งคูณ x ลบหนึ่ง คูณ x ลบหนึ่ง คูณ x ลบ หนึ่งนะครับ มีค่าเท่ากับศูนย์นะครับดังนั้น x นะครับมีค่าเท่ากับหนึ่ง หามาตั้งนานนะครับ ตอบเลยครับ มีค่าเท่ากับหนึ่งนี่ สำหรับข้อห้านะครับข้อสุดท้ายนะครับ ก็นะครับขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ